สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ช่องเพชรค่าแบมบู วันนี้เรามาเล่น Don't Starve Together กันนะฮะ ถึงแม้จะชื่อว่า Don't Starve อย่างเดียวภายในมือถือ นี่มาดู story กัน เอาล่ะ จบเนื้อเรื่องไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเล่น gameplay กันนะฮะ ป่าเขียวเชียว มีเพลงขึ้นมา Are you okay? นายโอเคหรือเปล่า โลกครับเอาอ่านไม่ทัน เอาเป็นว่าเราก็ เดี๋ยวเราเก็บของก่อนแล้วกัน ขุด จืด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  เหมือนเราจะได้เศษหินแล้วก็อะไรไม่รู้เต็มมาไปหมดเลย ตรงนี้น่าจะดี ตรงนี้น่าจะดี น่าจะนะ จะช่างมันเถอะ รีบเก็บมงกุฎดอกไม้ดีกว่า มงกุฎดอกไม้ช่วยให้เราต้นเกมนะ ช่วยให้เราตอนต้นเกมคือเพิ่มค่าสติ ถ้าเราค่าสติลดน้อยเกินไปเราจะหลอน อารมณ์คนหลอนเคยเห็นไหมแบบหลอนมากๆอ่ะ แล้วเราจะเล่นยากมากๆ ตัวละครนี้มันเล่นยากตรงค่าสติมันลดไว ตอนกลายร่างเป็นสัตว์ปุ๊บมันจะ ค่าสติเราลดไวมาก นี่เห็นไหมกลายร่างแล้วค่าสติลด มาแล้ว เอาเป็นว่าไหนๆก็กลายร่างแล้ว กิน เป็นว่า ตัดมาถึงตอนที่เรามาเลือดเหลือน้อยของน้อยแล้วนะ ตัดมาตอนนี้แล้วนะ เหลือน้อยแล้ว อ้าวติดเลย ตื่นเป็นวันตอนฝนตก ดีจริงๆ บรรยากาศน่ากลัวทันที สติเราเริ่มเน่านะฮะ ไม่ใช่สมองเน่าฮะ ใจเย็นเนี่ย สติเน่านะฮะ สติเราเริ่มเลื่อนๆ อย่าไปล้อตัวละครในเกมนะ สมองเน่า มันแค่ค่าสติลดเฉยๆ แล้วก็เราก็กินเบอร์รี่แล้วกัน แล้วก็เก็บไอ้พวกนี้ได้แล้วกัน เราจะได้ เอาไปปลูกในอนาคตสำคัญมากๆ ทำไมวันมันลดเร็วจังเลยนะ ตอนแรกยังไงนี่อยู่เลย อันนี้มันไม่ได้ตั้งค่าอะไรด้วยนะปล่อยไปเกมตั้งค่าเองไม่แตกเท่าไหร่เอง ไม่รู้จุดกองไฟได้ไหมของผมจะ เอาเป็นว่าเก็บแล้วก็เก็บ อะไรที่เราทำเอาไว้ในนี้ก็เก็บให้หมด ไม้เต็มละแป๊บเดียวเอง เราขึ้นไปเรื่อยกันดีกว่า เหลืออะไรอีกไม้เต็มแล้ว เต็มแล้วสินะ เดี๋ยวเราไปสร้างบ้านตรงนี้ดีกว่า ตอนนี้ค่าสติเรากำลังลดลงแล้วเพราะว่ามันเริ่มกลางคืนแล้ว เราได้หมวกเพิ่มค่าสติแล้ว ตอนนี้น้ำในตัวเราเริ่มเยอะแล้ว เริ่มตัวบวม <laughs> ตัวบวม ตอนนี้เราเริ่มหนาวแล้ว เรามีรังแมงมุม เอาเป็นว่าเราสร้างบ้านแถวนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวดูแผนที่ก่อนสิ โอเค เดี๋ยวสร้างตรงนี้แล้วกัน แท็บ นี่ไว้คราฟเกาะ ตอนนี้น้ำเราเริ่มเยอะแล้วเพราะว่า เราไม่มีเนื้อกิน รำคาญจังเลยนี้ แครอท เก็บดอกไม้เพิ่มค่าสติ แต่ตอนนี้สติเราไม่ได้เพิ่มขึ้นมันลดอย่างเดียวเลย save ละ ไม่น่า save ตอนนี้เลย ต้องรอผ่านไปอีกวันหนึ่งเลยนะกว่าแม่งใจนี่ได้ เลื่อนยากจังเลย โอเค ถ้าเราเลื่อนเยอะก็ดีแล้ว ข้อเสีย Don't Starve ผมว่ามีข้อเดียวเลยนะตอนนี้ คือผมรำคาญไอ้ปุ่มเดินนะ ผมจะไม่รู้วิธีการตั้งค่าเลยผมโคตรรำคาญเลย สลับกับไม้แล้วกัน เอากินทำไมแล้ว พูดแล้ว จะมีพวกเงาเปรตพวกนี้เดินนะฮะ ตอนนี้อันนี้คืออะไร อันนี้น่าจะเป็นกับดักหรือเปล่า แท็บ ใช่ไหม ใช่แท็บปะ กับดักจับนกหรือจับกระต่ายเนี่ย ตอนนี้เป้าหมายเราคือหาทองแล้วก็หิน แล้วก็ทำโต๊ะ ครับนะฮะ ทำไมไม่ได้ค่าสติไม่เพิ่มเลย สรุปหมวกนี่ช่วยได้จริงป่ะเนี่ย อาจจะเป็นเพราะเราถือขวานนี่ก็ได้ เช้าแล้วค่าสติเราเพิ่มละ เราจะเพิ่มได้เพิ่มยาก เราเก็บดอกไม้ดีกว่า รีบเก็บดอกไม้ค่าสติมันเต็ม ยังมุม ไม่เอาค่อยๆ หาหินไม่เจอ หินก้อนใหญ่ๆ ไปไหนหมอกอ่ะ อู้ปุ่มโอ้ยนั่นไงหิน เดี๋ยวเราเจอทองด้วยนะหิน เราเจอทองด้วยในหินเนี่ย เราขุดขุดแล้วก็ขุดแล้วก็ขุด จิบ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  เหมือนต้นไม้บางต้นก็เน่าต่อหน้าต่อตาเราเลย อ่าฮะอ่าฮะ บ้านเราอยู่แถวนี้ เราไม่มีทองเลย ลืมเอาต้นไม้ไปปลูก ละมืดอีกอะต้องกลับไปละ โอ้ยเจอรูหนอน เข้าไป กลับบ้านก่อน อยู่ไหนวะ ถ้าเกิดเราสร้างแคมป์แล้วหาแคมป์ไม่เจอนี่คือไร้ประโยชน์มากเลย ลืมเลย ช่างมันเถอะเดี๋ยวเดินขึ้นไปตรงนี้ก็เจอเอง เอ้ยไม่ใช่ มันไม่สูงขนาดนี้แสดงว่าต่ำกว่านี้แน่ ตีดิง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  เก็บค่าสติไว้ก่อน อะไรเพิ่มค่าสติได้รีบทำ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงไหนนะ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะอันนั้นคือแคมป์ชั่วคราวแล้วกัน ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนละ อยู่ประมาณตรงนี้แล้วกันนะ อันนี้ร่มเอาไว้กันน้ำ ปลูกเปรี้ยวไม่เป็นไรหรอก อาจจะขัดใจหลายๆคนหน่อยนะ ปลูกไม่ตรง แต่เอามาไงได้ เกมมันเป็นอย่างนี้ ถึงเราจะขยับปลูกตรงๆได้อยู่ก็เถอะ แต่เราไม่มีพลั่วนี่หว่า ไม่รู้ว่าปลูกพวกนี้ส่งผลต่อเกมหรือเปล่านะ ไอ้ต้นไม้พวกนี้ ไอ้ปลูกเบอร์รี่เอาไว้กินเอง เอ๊ะ เพิ่มกำลังไฟ เหลือแค่หาทองเองนะทำไมทองหายากจังเลย เซฟตอนกลางคืน เอาแล้ว เนี่ยคนตีอ่ะ เป็นการแมงมุม แมงมุมสู้ง่ายนะไม่ต้องกลัว นี่เราต้องการอันนี้กับแมงมุม เฮ้ยเจ็บจัง ไม่รู้เนื้อปีศาจกินแล้วค่าสติลดไหม รสชาตินี้อยากกินเลยดีกว่า นี่อะไรอ่ะ ลืมละ ลืมแล้วว่าทำอะไรได้ อันนี้ร่มกันฝน น่าจะกันฝนได้ เดี๋ยวก็มืดอ่ะ เอาเป็นว่าขอจบ part แต่เพียงเท่านี้ละกัน ขอให้ทุกคนรับชมอย่างมีความสุข บ๊ายบาย เพราะยังไงมันก็ไปไหนไม่ได้ ถ้าเกิดมันจบวันอยู่อย่างนี้นะ